สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเจอแหวนที่เปอร์เซ็นต์ถึง 96-97% นะครับ คุณอาท่านหนึ่งได้นำมาให้เราเช็คนะครับ ถ้าแท้ถ้าใช่ก็จะขายนะครับ ให้เราหลอมนะครับ อันนี้คุณอาซื้อมานานยังครับ
ก็สมัยมาสเตอร์โกดังๆนะครับ
อ๋อมาสเตอร์โกก็หลายปีแล้วนะ ตอนนั้นซื้อมากี่พันครับ
ใช่ประมา ณสัก
5,000
ประมาณ 5,000 บาท
5,000 เนี่ยวงนี้ครับซื้อมา 5,000 เบื้องต้นนะครับ เราชั่งน้ำหนักได้ 10 กรัมกว่านะครับ แล้วเช็คเปอร์เซ็นต์คร่าวๆได้ประมาณ 90 97% นะ 96% นะ ประเมินไว้ก่อน 30,000 เบื้องต้น คุณอาเขาบอกว่าโอเค แล้วคุณอาไปเคยเช็คร้านทองบ้างไหม เขาให้เท่าไหร่
เขาให้แค่9,000 บาท
อ๋อให้ 9,000
แต่ว่าเขาชั่งแค่น้ำหนักแต่เขาไม่มีเครื่องเย็นยิงเปอร์เซ็นต์ทอง
ไม่มี อ๋อ ได้เคยนานยังครับที่ให้ 9,000 บาทนี่
มาสัก2-3 เดือน
2-3 เดือนที่แล้วก็โอ้ทองก็
3 เดือนที่ห้างเอาห้างมาร์เก็ตวิลเลจเขาให้แค่ 9,000
อ๋อ ทองก็ 50,000 กว่าบาทนะ ตอนสองเดือนที่แล้วทองแพง
ใช่ใช่
ใช่
นะ
ใช่
ใช่ค่ะตอนทอง50,000นี่แหละ
โอ้โห
ประมาณสัก 50,000 นะ
ถูกไปหน่อยนะ ถูกไปหน่อย
50,000 กว่า
โอเคครับ เดี๋ยวไปจัดการหลอมแล้วก็มาดูหลังหลอมกันครับ ว่าจะเป็นไปตามที่ประเมินไหม หรือข้างในจะมีอะไรไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปหลอมกันเลยครับ วันนี้ได้มือหลอมหน้าตาดีมาครับ มือหลอมพระนคร โอ้โห ดูละลายดีทองเปอร์เซ็นต์สูง สุดยอด สำหรับทองเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับ ถ้าหลังหลอมแล้วได้ 93% ขึ้นไปทางร้านบวกให้ 1,000 จากราคาทองนะครับ แล้วก็นำมาคูณเป็นกรัมให้กับลูกค้าตามน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวก็มาดูเปอร์เซ็นต์หลังหลอมกันครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหทองดีมาก
โอ้โหแป๊บเดียวเนี่ย
ยังนึกถึงอีเด็กนั่นนะ9,000
นิดเดียวพอ
เออ
นะ
ดีแล้วช่วย
รอเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
กำไรก็ซับหมดแล้วเหมือน
เราก็ว่ามี
ซับครับ
พระแล้ว
พักพวกเดี๋ยวไปให้ <laughs> พักพวกดูก่อน <laughs> เมื่อก่อนอย่าเอาขึ้นกรุงเทพไง
ได้ ฝากบอกพรรคพวกด้วยนะครับ ว่าในหัวหินยังมีร้านแบบนี้
บอกแล้วไม่ต้องกลัว
ทองบริสุทธิ์โคตรสวย
ขอดูความสวยงามหน่อยครับ หลังหลอม
ทองสวยมาก
เนี่ยงานทองเปอร์เซ็นต์สูงๆเนี่ยเป็นแหวนวงแรกที่ร้านเจอนะครับ ส่วนมากจะเจอ 70 80 ตอก 90 เหลือ 80 ก็มีครับ ดูครับความสวยงาม
สีสวยมาก
สีสวยมากครับ ไปเดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์กับน้ำหนักกันครับ นี่ครับดูน้ำหนักหลังหลอมนะครับ ไม่หายครับ แถมเพิ่มอีกต่างหากครับ ได้มา 10.77 เฮ้ยหรือว่าทองเราที่ติดเบ้าอยู่อ๋อไม่ใช่นะครับ
ไม่มี
หยอกหยอกครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไปดูเปอร์เซ็นต์หลังหลอมกันนะครับ
เปอร์เซ็นต์ดี
อยู่ประมาณ 97-98 นะครับ รอเครื่องประมาณ 1 นาทีครับ จะได้เปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนครับ
บริจาค9,000เป็นเท่าไหร่ครับ
สำหรับแหวนวงนี้นะครับ หลังหลอมน้ำหนักขึ้นนะครับ ได้ 98% นะครับราคาอยู่ที่
มันเป็นทอง อันนี้คือจริงๆแล้วทองบริสุทธิ์เกือบ
3,349 บาทนะครับลูกค้าได้เงินไป 35,834 บาทนะครับ ราคาทองวันนี้นะครับ 51,100 นะครับ วันที่นะครับ เป็นไงบ้างครับอาจาก
ก็
9,000 ใช่ไหม
เกินเป้า
จาก 9,000 ได้เกินเป้าทะลุเป้าเลยไหม
ใช่เกินโอ้โหแบบมากๆเลย
พอใจนะครับอา
พอใจมากๆมากๆมาเลยนะครับ
ครับ ฝาก
ยุติธรรมทุกขั้นตอนนะครับ BB Go
ขอบคุณมากครับ บีบีโกหัวหินรับซื้อทองนะครับ
ครับ
ฝากอากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับอาครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับ ครับ